ท่านผู้ชมอาร์ท เอกรัฐนะครับเปิดสถิติสุดช็อกตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ถึงปี หกเจ็ด โดยกรมทางหลวงเนี่ยนะครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ในเส้นพระรามสองเนี่ยนะ สองพัน กว่าครั้งด้วยกันโอ้เป็นเรื่องช็อกที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าตรู่เมื่อวานนี้กลางดึกนะครับหลังจากมีอุบัติเหตุเครนถล่มลงมาในช่วงการก่อสร้างทางคล่อมด้านบนของการทางพิเศษในประเทศไทยคือช่วงพระรามสามคล่อมช่วงพระรามสองนะครับก็เส้นเดียวกันนั่นแหละเชื่อมต่อกันใกล้ๆดาวคะนองเนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด ห้าคนบาดเจ็บอย่างน้อยยี่สิบเจ็ดรายนะครับ ปรากฏว่า ปรากฏว่าข้อมูลจากกรมทางหลวงเมื่อตรวจสอบย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปี หกหนึ่ง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือ หกเจ็ด หกหนึ่ง ถึง หกเจ็ด มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทั้งหมดประมาณ สองพันสองร้อยสี่สิบสอง ครั้งด้วยกันนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งเล็กทั้งยิบย่อยต่างๆทั้งปรากฏเป็นข่าวทั้งไม่ปรากฏเป็นข่าวย้ำนะ สองพันสองร้อยสี่สิบสอง ครั้ง เยอะมากสูงมากนะครับตลอดทุก หกเจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับแล้วเหตุการณ์ทั้งหมด สองพัน กว่าครั้งเนี่ยเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้า ราย หนึ่งพันสามร้อยห้า รายที่บาดเจ็บและเป็นเหตุให้มีประชาชนเสียชีวิตไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนด้วยกัน และนี่ถ้ารวมของปี หกแปด ไปด้วยก็แน่นอนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นไปอีกทั้งหมด ห้า คน ก็รวมเป็นทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนแล้วโอ้โหเดี๋ยวรอดูฮะ แสดงความเสียใจผู้เสียชีวิตทุกคนด้วยนี่คือสถิติสุดน่ากลัวที่เส้นพระรามสอง